สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ มื้อนี้ครับมาลุ้นหวยยามบ่ายนำกันเนาะครับบ่ายสามครึ่งครับผมก็ได้เปิดทีวีรอลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวครับผม เอารอฟังผลนำกันครับ แต่ละเซียนแต่ละสำนักที่ตามมาจนครบหนึ่งเดือนกะสิได้สรุป ตัดสินในมื้อนี้ครับก็ขอให้โชคๆมั่นๆนำกันเด้อครับในคลิปนี้กะสิได้ ลงด่วนๆให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันเนาะครับนี่แหละครับ คลิปสรุปเลขพร้อมแล้วก็ บอกแนวทางตัวเลขอาจสิต่องวดก็ได้ครับผมถ้าเซียนเพิ่นว่างเนาะครับเอารอเบิ่งนำกันครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ ลม แรงครับผมแต่ว่าฮ้อนแน่ครับมื้อนี้ เอาอูน้ำชัยก็ได้ ไปส่งออมนำโชคก็ได้ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็จั่งสิตามกันไปเนาะครับ มื้อนี้ก็เอารถใหญ่ไปส่งออมนำโชค มื้ออื่นก็สิขี่มอไซค์ไปหาวิวอัด หา บรรยากาศต่างๆให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเปลี่ยนวิวธรรมชาติแน่เนาะครับ นี่แหละครับไปบ้าน แม่น้องออมมื้อนี้ มื้ออื่นก็จั่งสิ ไปทำงานนำเพิ่นอีกครั้งหนึ่งครับ แต่ก่อนสิไป ก็สิเฮ็ดแนวทางตัวเลขให้เรียบร้อยซะก่อนเนาะครับ นี่แหละครับบ่ลืม เอฟ ซี ทางช่องครับ เอาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจอยู่ให้ตลอดครับผมกะสิพัฒนาปรับปรุง แก้ไขให้ทุกท่านเรื่อยๆไปครับนี่แหละครับ เอา รอลุ้นหวยนำกันครับ บ่ายสามครึ่งรู้กัน กับสองทุ่มครึ่งแรงนี้ครับ เลขลาวพ่อใหญ่ครับ เดี๋ยวเลขลาวออกมื้ออื่นกะสิให้พ่อใหญ่เฮ็ดแล้วก็จัง สิพา เอฟ ซี ไปอัดเลขลาวอยู่บ้านห้วยยางหรือว่าอยู่บ้านแม่เฒ่าพุ่นเนาะครับ นี่แหละครับถ้าพ่อใหญ่เฮ็ดเรียบร้อยเนาะครับ เอาไปลุ้นหวยรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัวนำกันได้เลยครับ
สิงหาคม
เอาครับท่านผู้ชม
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขท้ายสองตัวครับผม
เลขที่ออก ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ครับผมเลขท้ายสองตัว
รางวัลเลขหน้าสามตัว รางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เอา ต่อไปไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งหกตัวนำกันเด้อครับท่านผู้ชม
ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็รอลุ้น เลข
มีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
หารางวัลที่หนึ่งสองตัวบน
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล
นี่แหละครับ เอา ไปเบิ่งตอนต่อไปนำกันได้เลยครับ
เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแปด
มาแล้วครับรางวัลที่หนึ่งครับผม
เลขที่ออก
รอลุ้น ตัวไหน
แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช
หนึ่ง แปดห้าสอง ห้าสองครับท่านผู้ชม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เลขบนออกห้าสองครับ
เลขที่ออก แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง
แปดห้าสอง
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เอาไปเบิ้งนำกันครับว่ามีเซียนสำนักใดเขาแน่
เลขที่ถูกรางวัลคือแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ เอฟซีทางช่องอีกครั้งหนึ่งครับ เอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ มาเบิ่งว่าเซียนสำนักใดเข้าแน่ แต่ว่าที่รู้ๆมีสามตัวแตกแม่นบ่พ่อใหญ่
สามตัวแปดห้าสอง
สามตัวตรงๆ ของพ่อใหญ่นี่เสียดายเนาะ
ได้ไหมมัน
หลุดอย่างละแต้ม
เจ้าเตรียม
เดี๋ยวแรงนี่รอลุ้นเลขลาวเนาะ
เออ
รอลุ้นเลขลาวต่อครับ
เรียกเล่า
อู๋นำไชยก็อัดอีกห้านาที
ของพ่อใหญ่มัน สี่ศูนย์มันออกห้าศูนย์
ออกสี่ศูนย์ให้ห้าหนึ่ง
วันนี้ห้าหนึ่งออกห้าสอง
ออกห้าสอง โอ้ย
บัดนี้หกสอง
เสียดาย
ใกล้กันนิดยังละแต้ม
ใกล้กัน ผิดอย่างละแต้มครับท่านผู้ชม บ่เป็นหยัง
ไปยัง
เลขก็อยู่เลาะๆนี่ล่ะเนาะพ่อใหญ่
ใกล้อยู่แล้ว
อยู่ใกล้ๆล่ะครับ บัดสิว่าติ
เข้าตรงตรงแปดห้าสอง
บ่ได้ตั๋วเด้ครับท่านผู้ชมกลับไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าเลยเนาะพ่อ นี่แหละครับ พ่อลึกลับ บนแปดห้าสอง สุดยอดครับ สามตัวบนเลยเนาะพ่อ
สามตัวบนเลย
สามตัวแตกไปเลยนี่แหละครับ คักบ่ครับท่านผู้ชมพ่อลึกลับ เอามาเบิ่ง อ่า เซียนท่านต่อไปครับ อายุร้อนๆนี่เนาะพ่อ
อืม
ปึ๊บ เลขหลวงพี่ฝัน
อืม
เลขถูกเพิ่น ห้าหนึ่งศูนย์ สิได้แต่ว่าสามตัวบนของเพิ่น สองห้าแปด เลขออกแปดห้าสอง
อืมจับหันได้
โอ้ยจับหันได้เลย
แต่ว่านี่ต้นได้เบิด
โตดได้หมดครับผม
อืม ตรงตรงสามตัว
ตรงๆสามตัว สุดยอดครับ
สองห้าแปดอันนี้ตรงตรงบ่ได้นั่น
ครับ วันนี้บ่ต้องกลับ
ครับ
ครับ
แปดห้าสอง
แปดห้าสองหลวงพี่ยังมาอีกเนาะพ่อ
อันนี้สองห้าแปด
โอ้สมกับหลวงพี่บอกว่าอู้ ลงมาหาหลวงพี่เนี่ยมีแนวทางให้ ห้อยพอดีตัวบัดนี้ครับท่านผู้ชม ผมก็เลยลองลงไป หาเพิ่นอีก
มันถึงว่าหลายเทียแล้วผมไม่ได้ลงไปเอา
ถึงมาหลายงวดแล้วเนาะ ส่วนมากมีแต่สองตัว
มันก็เอา
รอบนี้อูน้ำไส้ตามปุ๊บสามตัวแตกไปเลย อ่าเซียนทันต่อไปครับ แม่พรครับผม
สองห้า
สองห้าเลขออกห้าสอง
ออกห้าสอง
โอ้นี่ก็สุดยอดด้วยกันครับนานๆที่ตามเพื่อนครับ
อืม อันนี้สองหกอันนี้หกสอง
สองหก โอ้ยเสียดาย เอาอาจารย์พานท่องบ่นี่พ่อใหญ่
บ้านท่อง
พานท่อง ห้าสองหนึ่ง โอ้ยเสียดายเกียบเนาะ
อืม
เลขออกแปดห้าสอง
มันให้สามตัวต้น
เพิ่นให้สามตัวแต่ว่าวิ่งบนวิ่งสองนี่พ่อ
เป๊ะแล้วกันวิ่งสอง
เป๊ะแล้ว อันนี้ผมจะเอา
เลขวิ่งเป๊ะเลย
อ่าเซียนที่เพิ่นเข้าแบบว่า ตรงๆเป๊ะๆมาให้ เอฟ ซี ก่อนเนาะ อันนี้คือ สอสนามบินน้ำประมาณนี้เนาะครับถึงเลขดับ เยอะพอสมควรครับท่านผู้ชม
เลขดับก็ดับ
ครับที่เขาแบบตัวเด่นตัวเน้นประมาณนี้ครับ นี่แหละครับพอฟันแม่นกะสองห้าเก้า ก็แต่ว่าเสียดายครับท่านผู้ชมนิดเดียว เอ็ดแสงเดือนสิบหน่วยล่างนี่ครับ เข่าศูนย์หลักหน่วยครับผม เอ็ดเพ่นครับ เข่าสองตัวเก้าตัวเดิมแมนอีหลีครับท่านผู้ชม ดับล่างบรรลือหรือว่าเทพบรรลือดับล่างสาม เลขออกห้าศูนย์ดับล่างสามอยู่เนาะพ่อ
อืม
มาครบล่างพ่อศรีสะเกษ ห้าตรงๆ นี่แหละครับ ส่วนสอสนามบินน้ำครับนี่แหละครับผมบอก เอฟ ซี ทางช่องว่าบ่จำเป็นต้องไปเบิ่งตัวเน้นของเพิ่นก็ได้ออกตัวร่องก็มี นี่แหละครับเลข
ศูนย์เลย
ออก
มันออกห้าศูนย์เลขล่าง
ห้าศูนย์นี่แหละครับ วิ่งล่าง เลขบ่มานำกัน เลขออกห้าศูนย์กับห้าสองเนาะ เพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้มานำกันเก้าหนึ่งกับสองสามไกลปันฟ้าในหนังเลยเนาะพ่อ
อืม
บ่ สุดยอดครับเอาอยู่ แม่เมืองการครับ กอดข้อกันมาเลยเนาะ ห้าศูนย์หน่วยล่าง สุดยอดครับผมนี่แหละครับ ตามกันต่อผมแนวทางตัวเลขครับ แม่นครสวรรค์ครับเด่นบนล่างห้ากับเก้าเข่าหาครับท่านผู้ชม แม่เพิ่น จับคู่บ่โดนเห็นบ่ว่าไง
อืม
แห่หาสามกับหาสี่กับหาหก เลขออกหาศูนย์กับหาสอง โอ้เสียดายครับ ต่อมาเลขดับบนแม่ เอฟ ซี เจ ดี ครับเอาอยู่ครับผมดับบนไม่มีห้าสอง ดับล่างไม่มีห้าศูนย์เอาอยู่ครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเขาเยอะอยู่ครับงวดนี้ แต่ว่าที่เด็ดของเฮาเนาะพ่อใหญ่
ที่เด็ดตรงตรง
ที่เด็ดตรงๆ
ตรงตรงตรงสองนี่สามหมดเด้
โอ้ยสุดยอด
สามตัวมีโอกาส
แปดห้าสอง สุดยอดครับ พอลึกลับกับ หลวงพี อาจารย์พันท่องก็เจียบมากเนาะพ่อ นิดเดียว เอาตามกันต่อครับ นี่แหละครับ พ่อฝันแม่นกับสุดยอดด้วยครับท่านผู้ชมพิษแต้มเดียวคือกันครับ นี่แหละครับเอาหลากหลายเซียนหลากหลายสังนักเข้ามาเรื่อยๆครับ พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะ เอาถ่ายคลิปนี้พ่อใหญ่ มาคือเก่าเฮ็ดคือเก่าเนาะแนวทางตัวเลข
มาคือเก่า ลองมันมัน
ลองเบิ่ง
อันนี้เนี่ย
สุย
สวยยังละแต้ม
ครับ
บ่แม่นบ่มีมันหลุด
เลขเล่างวดว่าหันกะให้สองเจ็ดเลขออกสองเจ็ดนำเนาะพ่อใหญ่
อืม
สองเจ็ดกับสองแปดสอง
สองเจ็ด
เอาสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงส่ำนี้ ขอให้สุขๆมันๆในงวดต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ